เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้ค่ะและวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวของภาพรวมการเลือกตั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครที่ผ่านพ้นไปนะคะรวมไปถึงการประกาศผลและบัญชีค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งหลังจากนี้จะต้องทำอะไรกันอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครเราอยู่กับคุณสำราญตันพานิชค่ะสวัสดีค่ะคุณสำราญคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะไม่ทราบว่าบรรยากาศภาพรวมในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าบรรยากาศในภาพรวมของวันเลือกตั้งครับก็เป็นไปตามที่ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านเลขาธิการกรรมการการเลือกตั้งนะครับท่านก็คาดหวังไว้นะครับก็มีบรรยากาศการออกไปหาเสียงออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับขอประทานอภัยครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันตั้งแต่เช้านะครับจนกระทั่งถึงเวลาปิดการลงคะแนนก็ถือว่ามีการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันหนาตาพอสมควรครับ
ค่ะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
ตอนนี้เท่าที่เราประมวลผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็คือว่าเบ็ดเสร็จสรุปเป็นที่ยุติแล้วนะครับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็อยู่ที่60.73% ครับจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 4,400,000 คนเศษๆครับ
ค่ะแล้วเท่าที่เห็นนะคะก็รู้สึกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะภาพรวมถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมคะเนี่ย
ก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับในนามของผู้ปฏิบัตินะครับเพราะว่าในการ ใช้สิทธิเลือกตั้งของ ผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครนั้นนะครับก็มักจะเป็นไปลักษณะ เช่นนี้ครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยก็คือสภาพฝนฟ้าคะนองนะครับ โดยเฉพาะในเขตฝั่งธนบุรีบางพื้นที่ก็ตกหนัก มีน้ำเจิ่งนองบ้างนิดหน่อยนะครับแต่เราก็ปรับแก้ไขปัญหาไปได้แล้วนะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดณขณะนี้นะครับ เราก็มีข้อกังวลอยู่เล็กๆนะครับก่อนที่การลงคะแนนเสียงเกรงว่า ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งบางคน นะครับเกิดความ ไม่ไว้วางใจในระบบการบริหารจัดการครับอย่างไรก็ตามเนี่ยครับก็ปรากฏว่า ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะเพราะว่าระบบของเราในการดำเนินการนั้นนะครับเราดำเนินการร่วมกับสบคก็ดีนะครับกรมควบคุมโรค ก็ดีหรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร ในเรื่องดังกล่าวนะครับเราให้ความห่วงใยอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอะนะคะดิฉันเชื่อว่าคนจะต้องมาสอบถามทางกกต.กรุงเทพมหานครหลายๆเรื่องด้วยกันเลย แล้วก็ประชาชนก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถือว่ามีความตื่นตัวหลังจากที่เราไม่เคยมีการเลือกตั้งแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ ตอนนั้นมีทั้งสายด่วนที่ติดต่อไปที่กกต.แล้วก็อาจจะไปถามที่ทางกกต.กรุงเทพมหานครเองเลยนะคะ เขามีสอบถามประเด็นไหนเป็นสำคัญบ้างคะ
ครับเนื่องจากว่าการเลือกตั้งคราวนี้ผมนำเรียนย้อนหลังไปนิดนึงนะครับว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนั้น นะครับจริงๆแล้วเรา ว่างเว้นมาถึง12ปีนะครับ ก็คือครั้งเลือกตั้งครั้งสุดท้ายของเราก่อนหน้านี้ก็คือวันที่29สิงหาคม 2553 ส่วนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น9ปีครับ ครั้งสุดท้ายที่เราเลือกตั้งก็คือวันที่3มีนาคม 2556 นะครับ ประเด็นที่ ประชาชนผู้สิทธิเลือกตั้งหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยให้ความสนใจกันมากเลยนะครับอย่างเช่นเรื่อง การตรวจสอบ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตนเองนะครับว่าจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนอย่างไร นะครับเนื่องจากว่าคราวนี้ นอกจากจะว่างเว้นระยะเวลามาพอสมควรแล้วเนี่ยการจัดสถานที่เลือกตั้งหรือสถานที่ลงคะแนนของเรา จำเป็นจะต้องขยายมากขึ้นนะครับมากขึ้นกว่า เมื่อปี 2562 ที่เราเลือก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย700 กว่าหน่วยทีเดียวนะครับก็เนื่องจากสถานการณ์ โควิดนั่นเองจำเป็นต้องเว้นระยะห่างนะครับลดความแออัดได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ อันดับแรกเลยที่ประชาชนสนใจก็คือตรวจสอบการใช้สิทธิ์ครับซึ่งก็สามารถตรวจสอบได้ทั้งหลายช่องทางครับหนึ่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ส่งไปนะครับ หรือสองมาตรวจสอบที่หน้าที่เลือกตั้งหรือสำนักงานเขตปกครองก็ได้นะครับและที่สำคัญก็คือที่สะดวกที่สุดก็คือ ตรวจสอบจาก แอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับหรือ เว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนนะครับนอกจากนั้นสิ่งที่สอบถามต่อมาก็คือคงไม่พ้นกับเอกสารหลักฐาน ที่ต้องใช้ในการแสดงตนนะครับ ซึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่า บัตรประชาชนครับบัตรประชาชนนั้นหมดอายุก็ใช้ได้ ส่วนหลักฐานอื่นๆที่ทางราชการออกให้ซึ่งต้องมี รูปถ่ายนะครับของบุคคลคนนั้นมีเลขประจำตัวประชาชน13หลัก และที่แตกต่างไปจากบัตรประชาชนก็คือ นะครับถ้าหมดอายุนี่ใช้ไม่ได้นะครับประเด็นต่อมาก็คือมีข้อสงสัยกันมากก็คือในเรื่องของการที่มีชื่อ เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นไปตามข้อกฎหมายครับข้อที่จริงจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่ากันนะครับทั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเพียงแต่ในระบบบัญชีรายชื่อนะครับท่านจะมีปรากฏชื่อซ้ำอยู่2หน่วยเลือกตั้งนะไม่ได้นะครับจะขัดกฎหมายนะครับ แม้ว่าจำนวนในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะแตกต่างกันแต่ท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภากรุงเทพมหานครด้วยนั้นก็สามารถไปแสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับถ้าท่านไปแจ้ง ขอเพิ่มชื่อนะครับตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
แล้ว ค่ะ
มีข้อสงสัยว่า หลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งกันเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่ข้อกฎหมายมาตรา 17 กำหนดนะครับ ถ้ากรณีเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม นะครับไม่มีประเด็นการร้องคัดค้านที่เกี่ยวกับผู้สมัครที่ได้รับคะแนนสูงสุดในแต่ละเขตเลือกตั้งนะครับท่านกกต.ก็จะ เปิดตามหน้าที่และอำนาจตามที่กฎหมายบัญญัติก็คือจะประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ภายในไม่เกิน 30 วันครับแต่ถ้ามีเรื่องร้องคัดค้านนะครับเฉพาะที่เกี่ยวกับ ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้คะแนนลำดับสูงสุดของแต่ละเขตนะครับก็จะมีกรอบระยะเวลาที่เนิ่นนานออกไปเป็นไม่เกิน 60 วันครับท่านครับ
อืมค่ะ ส่วนใหญ่ก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของไปตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนและถ้าสมมุติว่าไม่ไปจะเป็นยังไง เรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตของคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนาะก็คือมีความใส่ใจ
ครับครับ
ก็มาสอบถามในเรื่องประเด็นพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะหลังจากที่เรามีการเลือกตั้งเสร็จแล้วตอนนี้เราก็รอนะคะว่าจะมีการประกาศผลเมื่อไหร่หรือว่ามีหลักเกณฑ์อะไรในการที่จะต้องประกาศผลบ้างและเดี๋ยวเราค่อยมาตามเกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือการทำลาย
ครับใช่ครับครับ
บัตรเลือกตั้งกันแล้วกันนะคะเอากระบวนการก่อนแล้วกันในส่วนของการประกาศผลค่ะ จะมีการประกาศผลเลือกตั้งสักเมื่อไหร่คะแล้วมันมีอะไรไหมที่จะมาเบี่ยงเบนความสนใจหรือทำให้การประกาศผลนั้นล่าช้าไปจากเดิมได้ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ครับกรอบระยะเวลาในการประกาศผลการเลือกตั้งนะครับก็คือมี2ช่วงอยู่แล้วครับหนึ่งก็คือถ้าไม่มีเรื่องร้องคัดค้าน เกี่ยวกับผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้คะแนนลำดับสูงสุดนะครับ ท่านกกต.จะพิจารณาประกาศผลภายในไม่เกิน30วันนะครับ ส่วนประเด็นต่อมาก็คือถ้ามีเรื่องร้องคัดค้าน นะครับเกี่ยวกับผู้สมัคร รับเลือกตั้งที่ได้คะแนนสูงสุด ท่านจะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน60วันนะครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ย นับจากวันที่22เป็นต้นมาเนี่ยสำนักงานกกต.กรุงเทพมหานครนะร่วมกับ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้นำกราบเรียนเสนอ ข้อมูลข้อเท็จจริง ชั้นต้นไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 23 หลังจากที่เราเลือกตั้งกันเสร็จก็นำเสนอนะครับเป็นข้อมูลไปนะครับและเมื่อวันที่ 26 นะครับวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เสนอไปอีกเป็นครั้งที่2หลายท่านในสงสัยว่าทำไมต้องเสนอ หลายๆครั้งครับเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าเรื่องร้องคัดค้านนั้น เราจะต้องสรุปให้เป็นปัจจุบันตลอดเวลานะครับเป็นที่ทราบกันดีทั่วไปว่า ท่านผู้สมัครหรือประชาชนผู้สิทธิเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์ที่จะร้องคัดค้านนั้นสามารถมายื่นคำร้องคัดค้านนะครับว่าการเลือกตั้งไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นดำเนินการฝ่าฝืนกฎหมาย ส่งผลให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมนั้นสามารถดำเนินการ ยื่นคำร้องคัดค้านได้ตลอดเวลาครับแม้กระทั่งประกาศผลการเลือกตั้งแล้วก็ยังสามารถร้องคัดค้านได้ภายใน30วันหลังจากวันประกาศผลครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ หรือว่าตอนช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ย มีเหตุอะไรที่ทำให้เราจะต้องระมัดระวัง อย่างเช่น เข้าไป กากบาท แต่ว่าติ๊กเป็นเครื่องหมายถูก หรือว่าเรื่องของการทำผิดแล้วไม่รู้ตัว คือกาผิดคิดว่าจะขอบัตรใหม่ได้
ครับ
หรือทำลายบัตรเลือกตั้ง พวกนี้เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ครับในการเลือกตั้งเมื่อวันที่22 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับมีการกระทำลักษณะเช่นนี้อยู่บ้างแต่ไม่มากครับ นะครับส่วน กรณีที่ท่านพิธีกรสอบถามเรื่องการทำเครื่องหมายถูกแทนกากบาทนั้นอันนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิดครับเพียงแต่ว่าท่านทำเครื่องหมายที่ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายบัญญัติอันนี้ กรรมการประจำหน่วยอาจจะขานคะแนนท่านเป็นบัตรเสียไปนะครับส่วนกรณีความผิดที่เกิดขึ้นในวันที่22ที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่น มีการ ฉีกขยำทำลายบัตร นะครับมี 2-3 รายครับนะครับตรงนี้เมื่อเจ้าพนักงานฝ่ายสอบสวนของตำรวจเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับ ก็จะมีความผิดตามมาตรา 121 แบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ช่วงที่1ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นความผิดโดยพลั้งเผลอไม่เจตนาเนี่ย ก็จะมีโทษปรับสถานเดียวไม่เกิน 5,000 บาท อยู่ในอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งต่อมาก็คือว่า ถ้าหากการฉีก ขยำทำลายบัตรดังกล่าวให้เกิดความเสียหาย มีพฤติกรรมหรือส่อไปในเชิงว่า จะส่งผลต่อการเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมอันนี้โทษจะหนักขึ้นนะครับมีทั้งจำคุกมีทั้งปรับและมีทั้งเพิกถอน สิทธิเลือกตั้ง ในส่วนของกรุงเทพมหานครที่ผ่านมานั้นมี3รายครับที่ทำลายบัตรนะครับ เมื่อมีการสอบสวนแล้วไม่ปรากฏว่าจะส่งผลให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมอย่างไรนะครับ ทางพนักงานเจ้าที่ของฝ่ายตำรวจก็ปรับเปรียบเทียบปรับไปครับรายละ500 บาท ส่วนอีก2ประเด็นนะครับก็จำเป็นต้องดำเนินการในชั้นศาลต่อไปก็เนื่องจากว่าอัตราโทษนั้นเกินกว่าหน้าที่และอำนาจของพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจครับก็คือกรณีของ มีถ่ายภาพบัตรครับ1ราย นะครับเมื่อเข้าไปในคูหากากบาทแล้วเนี่ยนะครับกฎหมายมาตรา85ห้ามชัดเจนอยู่แล้วนะครับมาตรา87นะครับขออนุญาตแก้ไข ชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามถ่ายภาพทำลายนะครับของบัตรเลือกตั้งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ มีการผิดหลงนำบัตรออกไปนะครับนำบัตรออกไปจากสถานที่เลือกตั้งครับซึ่งเป็นบุคคลที่ นะครับอาจจะ มีสติที่ไม่สมประกอบสักนิดหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าการพิจารณาในเบื้องต้นแล้วเห็นว่า ไม่ถึงขั้นที่จะวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบที่ไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้นะครับก็มีการ รับบัตร2ใบแล้วก็เดินออกจากคูหานะครับอันนี้เจ้าที่ก็ไปเชิญตัวมาแล้วก็ดำเนินการตามข้อกฎหมายที่กำหนดไว้ต่อไปครับ
อ๋อค่ะ แล้ว เรื่องร้องเรียนที่เราเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประมาณไหนคะเพราะเชื่อว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการร้องเรียนเกิดขึ้นบ้างแต่อาจจะไม่มากนักหรือเปล่าคะ
คือณปัจจุบันเนี่ย นะครับก็มีเรื่องร้องคัดค้านนะครับเรื่องร้องคัดค้านเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยครับ ก่อนวันเลือกตั้งอ่ะจะมีทั้ง ที่สำนักงานกกต.กรุงเทพมหานคร และที่สำนักงานกกต.ส่วนกลางเนี่ยครับรวมแล้ว16เรื่องนะครับก่อนวันเลือกตั้งนะครับ และณปัจจุบันนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับประมาณ20เรื่องนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดูก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความผิดตามระเบียบว่าด้วยการหาเสียงลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง เรื่องป้ายเป็นส่วนใหญ่ครับ หรือเรื่อง ให้เด็กนะครับเด็ก ใส่เสื้อผู้ช่วยหาเสียง นะครับซึ่งเด็กนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเด็กยังไม่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็ไม่สามารถที่จะแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยในการหาเสียง นะครับเมื่อแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเหลือในการหาเสียงไม่ได้เลยก็ย่อมที่จะ ให้สิ่งของให้เสื้อให้หมวกให้อะไรใส่เนี่ยก็จะไม่ได้นะครับลักษณะจะเป็นเช่นนี้ครับหรือมีการกล่าวหากันว่าการหาเสียงนั้นนะครับน่าจะเกินกว่าหน้าที่และอำนาจของผู้สมัครรับเลือกตั้งประเภทนั้นๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ระหว่างการ ตรวจข้อเท็จจริงตรวจมูลกรณีเพิ่มเติมนะครับการร้องเรียนการร้องคัดค้านในส่วนของหน้าที่อำนาจนั้นผมกราบเรียนว่า ยังไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่มากนักนะครับทำไมจึงกล่าวเช่นนี้ครับ ทีนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้สรุปนะครับ เนื่องจากว่าท่านผู้ร้องนั้นร้องว่า นะครับ ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนั้นนะครับมิได้นำเสนอในส่วนที่เป็นหน้าที่ของสมาชิกสภา นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับท่านต้องไปดู กฎหมายมาตรา 65 วรรค 3 นะครับบัญญัติไว้ชัดเจนว่าการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนั้น จะต้องอยู่ภายในกรอบหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับหมายถึงหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับอยู่ในมาตรา 89 ของกฎหมายกทมนะครับมีทั้งหมด 29 ประการนะครับไม่ใช่หน้าที่ ของสภาหรือหน้าที่ของฝ่ายบริหารประมาณนี้ครับท่านครับ
อืมค่ะปกติแล้วเวลาเขายื่นเรื่องร้องเรียนหรือร้องคัดค้านเนี่ยเขาต้องมีกระบวนการยังไงเหรอคะ
ก็กระบวนการต้องเป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนของกกต.นะครับก็คือต้องมายื่นคำร้องด้วยตนเอง หรือมาด้วยตนเองไม่ได้ก็มอบอำนาจมานะครับคำร้องนั้นต้องครบ สาระสำคัญ5ประการครับมีวันเดือนปีมีชื่อผู้ร้อง มีพฤติกรรม แห่งการกระทำความผิดพยานหลักฐานหรือ เอกสารวัตถุอะไรต่างๆที่น่าเชื่อถือพอสมควรแก่การรับนะครับ แล้วก็มีลงชื่อผู้ร้องมีวันเดือนปีประมาณนี้นะครับต้องชัดเจนครับเมื่อมายื่นคำร้องเนี่ย สำนักงานกกต.กรุงเทพมหานครกับสำนักงานกกต.กลางเนี่ยจะรับไว้ทุกเรื่องนะครับในลำดับแรกก็คือรับในทางธุรการก่อนนะครับถ้าเห็นว่ายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับก็จะบันทึกปากคำของท่านผู้มาร้องนั้นเป็นการเพิ่มเติมนะครับถ้าท่าน มอบอำนาจมาก็จะต้อง เรียนเชิญท่านผู้ร้องตัวจริงนะครับมาบันทึกปากคำอีกทีนะครับรับทุกเรื่องครับท่านครับเพียงแต่ว่าจะเข้าประเด็นหรือไม่อย่างไรก็ ว่าไปตามข้อเท็จจริงประกอบข้อกฎหมายอีกชั้นหนึ่งครับ
ค่ะแล้ววันสุดท้ายที่สามารถยื่นเรื่องร้องคัดค้านได้นี่คือวันไหนคะ
ภายใน30วันนับจากวันประกาศผลครับ ครับเปิดโอกาสให้เต็มที่ครับเปิดเผยโปร่งใสเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมายครับท่านสามารถร้องได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งกกต.มีมติประกาศผลการเลือกตั้งแล้วก็ร้องได้อีก30วันหลังจากประกาศผลครับ
อืมค่ะ คราวนี้ในอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือในการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับผู้สมัครแต่ละท่านแต่ละท่านน่ะนะคะจะต้องมีการยื่นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งทั้งในส่วนของสกด้วยหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของผู้สมัครผู้ว่าด้วยหรือเปล่าคะยังไงคะ
ครับอันนี้กลับเรียนประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าเลยครับว่าผู้สมัครทุกคนครับ มีหน้าที่ตามกฎหมายนะครับที่จะต้องมายื่น ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่ท่านใช้ไปทั้งหมดนะครับนับตั้งแต่วันที่ ตำแหน่งว่างลงนะครับก็คือเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา จนถึงวันที่ 22 ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนั้นไม่ได้หมายถึงค่าใช้จ่ายในการหาเสียงอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงค่าใช้จ่ายทุกประเภทของท่านผู้สมัครที่เกิดขึ้น ค่าสมัครรับเลือกตั้งค่าใบรับรองแพทย์ค่าเช่าสถานที่นู่นนี่นั่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ คิดหมดครับ ผู้สมัครทุกท่านนะครับที่เป็นผู้สมัคร นะครับแต่จำนวนกี่ร้อยคนก็แล้วแต่มีหน้าที่ต้องมายื่นตามที่กฎหมายกำหนดครับยื่นเมื่อไหร่ครับ ภายใน90วัน หลังจากวันเลือกตั้งครับ นะครับก็คือวันสุดท้าย วันที่ 22 สิงหาคม 2565 ครับหากไม่มายื่น ท่านจะมีโทษตามที่กฎหมายกำหนดนะครับทั้งโทษจำโทษปรับและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนะครับในระยะแรกก็คือ ถ้ายื่นไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริง ก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง5ปี นะครับแต่ถ้ายื่นแล้วเป็นเท็จ นะครับการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมค่ะ แล้วในส่วนของคนที่ถ้าสมัครแล้วไม่ยื่นค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการยื่นไม่ครบตรงเนี้ยค่ะมีความผิดหรือไม่อย่างไรแล้วต้องทำยังไงต่อไปคะ
ก็มีความผิดตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับครับก็คือ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านจะมีมตินะครับ ให้ดำเนินคดีต่อท่านเหล่านั้นนะครับ ครับ
ค่ะ ก็ต้องเป็นมติของกกตกลางเหรอคะ
ครับคืออย่างนี้ครับทุกเรื่องเป็นมติของท่านกกต.หมดครับเพราะว่าหน้าที่และอำนาจในการบริหารจัดการเลือกตั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ย เป็นของท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับสำนักงานกกต.สำนักงานกกต.จังหวัดสำนักงานกกต.กทมกกต.ท้องถิ่นเนี่ย เป็นเพียงเครื่องมือชนิดหนึ่งของท่าน ในการบริหารจัดการเลือกตั้งครับสำหรับผู้สมัครที่ ไม่ได้มายื่นค่าใช้จ่ายภายในเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ยื่นไม่ถูกต้องครบถ้วนนะครับตาโทษเบื้องต้นก็คือจำคุกไม่เกิน2ปีนะครับ ปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง5ปีนะครับ อีกเลเวลหนึ่งก็คือถ้าท่านยื่นแล้วปรากฏผลการตรวจสอบแล้วเป็นเท็จเนี่ยนะครับ โทษจะสูงขึ้นครับ ครับ คำว่าเป็นเท็จก็คือยื่นถูกไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงปกปิดอะไรบางอย่างหรือไม่ครบถ้วนนะครับจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะครับ อันนี้โทษจะสูงขึ้นครับจำคุก 1-5 ปี นะครับปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาทแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง10 ปีครับ
อืมค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะถ้านับจากวันที่เลือกตั้งก็ครบ7วันแล้วจริงๆแล้วคนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึงวันนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะแล้วก็วิธีการคือยังไง
ครับสามารถดำเนินการได้ครับ สำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับที่มีเหตุจำเป็น ในวันเลือกตั้งไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้จะเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับยกตัวอย่างเช่น เจ็บป่วยขึ้นมากระทันหันหรือได้มีการนัดหมายพบแพทย์ไว้ล่วงหน้าหรือเดินทางไปต่างประเทศนะครับ หรือได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่อมีสิทธิ์อยู่นะครับหรือ อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า100กิโลเมตรขึ้นไปเหล่านี้เป็นต้นนะครับท่านสามารถมายื่น เหตุผลความจำเป็นดังกล่าวที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อมิให้ตนนั้นต้องถูกจำกัดสิทธิ์6ประการตามที่มาตรา 42 กำหนดนะครับ ครับยื่นได้หลายช่องทางครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเพิ่มภาระหรือเพิ่มความยุ่งยากให้กับท่านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ประการใดนะครับหนึ่งถ้าสะดวกนะครับท่านไปยื่นที่ สำนักงานเขตปกครอง ที่ท่านมีชื่ออยู่ นะครับ ยื่นต่อนายทะเบียนท้องถิ่นครับ ก็คือผู้อำนวยการเขตปกครองนั่นเองนะครับที่ฝ่ายทะเบียนนะครับยื่นที่ฝ่ายทะเบียน ของทุกสำนักงานเขตปกครอง หรือสอง ถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางไป ส่งเป็นจดหมายไปก็ได้ครับ ส่งเป็นจดหมายไปไม่จำเป็นต้องเขียนตามแบบฟอร์มที่กกต.กำหนดนะครับ ให้มีสาระสำคัญชื่อที่อยู่บ้านเลขที่ เลขประจำตัวประชาชน13หลักนะครับแล้วก็เหตุผลที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่22ดังกล่าวได้ หรือสะดวกกว่านั้นครับ ท่านสามารถยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ ผ่านหน้าเว็บไซต์ของ สำนักบริหารการทะเบียน นะครับ หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ของกกต.ครับท่านเพียงแต่ เปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือท่านออกขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์หมายเลข13หลัก ให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ พิมพ์รหัส หลังบัตรประชาชนของท่านเข้าไป นะครับชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตน ระบบนี้จะเป็นระบบที่รับแจ้งเหตุ จำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งนั้น ได้สะดวกที่สุดนะครับครับอย่าลืมนะครับ วันนี้ 29 พฤษภาคม ครบ 7 วันหลังจากวันเลือกตั้งเป็นวันสุดท้ายที่จะต้อง แจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งครับ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องให้ฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็การทำงานของกกต.ค่ะเชิญค่ะ
ครับในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ผู้บริหารทุกส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำ ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครหรือท่านปลัดกรุงเทพมหานครนั่นแหละครับ ผู้ตรวจการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร กองบัญชาการตำรวจนครบาล ที่ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือในการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยต่างๆ ป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง นะครับได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็ว่าได้ในครั้งนี้นะครับ และกราบขอบพระคุณ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับ ซึ่งเป็นเจ้าของกรุงเทพมหานครที่แท้จริง นะครับที่ได้กรุณาออกมาแสดงตนใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับแล้วก็พิจารณาเลือก บุคคลที่ท่านเห็นว่าเหมาะสม มีความรู้ความสามารถดีที่สุดในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดนะครับ มาเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร มาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อพัฒนาบริหารกรุงเทพมหานคร ให้เป็นไปตามเป้าหมาย ที่คนส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานครประสงค์จะให้เป็นไปครับต้องขอกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครคุณสำราญ ตันพานิชนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และเปิดประตูสู่กกต.วันนี้ก็เวลาหมดแล้วค่ะ คุณสำราญและดิฉันนันประภัสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ